สวัสดีครับ พบกับตะภูพาลุยในช่อง YouTube ไร่ภูอ่าวน้อยนะครับ วันนี้เราก็จะมาแชร์ เทคนิคดูขนุนแก่สำหรับมือใหม่ครับ ดูใหม่ดูแบบยังไงว่าแก่ วันนี้เราก็เอามาแจกอีกสูตรหนึ่งครับ เรามาอีกสูตรหนึ่งแล้วมาแจกกันครับผม เราขั้นตอนง่าย ๆเลยครับ เราเลี้ยงเลี้ยงพอลูกเรานะครับ เราต้องห่อนะครับเพื่อกันแมลง ขนุนจะต้องห่อหรือว่าฉีดยานะฮะกันแมลง แต่ว่าตอนที่ตอนที่มีลูกนะครับ เราจะเราจะต้องมีใบน้ำเลี้ยงไว้หนึ่งใบนะฮะแต่งไว้แล้ว เนี่ยที่อยู่ข้างขั้วเนี่ยฮะเราพยายามเอาไว้ฮะเนี่ยพันนี้นะเห็นไหมเห็นไหมครับ ใบที่อยู่ที่ก้านขั้วในข้างขั้วนะฮะ ใบนี้นะฮะใบนี้ใบนี้ไม่ใช่นะใบนี้เป็นอันนะ นี่ฮะ เนี่ยคนนี้เราไว้พันนี้ไว้นะใบนี้ไว้นะฮะใบนี้มันจะช่วยให้เรา รู้ว่าขนุนแก่ไม่แก่นะครับไปเดี๋ยวผมจะพาไปชมกันครับว่ามันเป็นยังไงต่อไป ขนุนที่แก่ใบน้ำเลี้ยงของเขาจะ เนี่ยครับคือขนุนเริ่มแก่แล้วครับผม ง่ายๆครับผม ดูขนุนแก่ง่ายๆครับมือใหม่ ใบน้ำเลี้ยงเลี้ยงเก็บไว้ นะครับแล้วก็เวลามาดูพอมันแก่มันจะเป็นใบสีนี้ครับ ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าเทคนิคดูขนุนแก่ครับผม